รุ่นที่จบปริญญาโทที่เนี่ยอยู่ใน Oracle ประมาณ10 กว่าคน เกือบทั้งหมดอะ เกือบทั้งหมดเลยอะนะครับ แล้วก็ออกกันไปบ้างอยู่บ้างนะฮะ อยู่2ที่นะอยู่ที่นี่แล้วก็ Microsoft 2ที่ นะครับเกือบทั้งหมดด้วย ถ้าเกิดทำงานแล้วจบไปเลือกได้นะครับแนะนำว่าให้เข้าไปอยู่ vendor ก่อน นะครับ vendor คือบริษัทที่ขายของอ่ะเอาไว้อยู่ก่อนแล้วก็ ทำสัก <coughs> 2-3 ปี แล้วค่อยออกมาหาทางทำบริษัทตัวเอง พอละ หรืออยู่ vendor สัก 2-3 ปีแล้วออกมาอยู่ในภาคการศึกษาไปเป็นอาจารย์อะไรเงี้ย ตรงนั้นน่ะคุณจะได้อะไรเพราะหนึ่งคุณจะการันตีตัวเองจาก vendor ใน Product แล้วคุณก็มาเริ่มสอนหนังสือ ตรงนั้นเลยใช่ นะครับหรือว่าไปทำธุรกิจส่วนตัว นี่แบบหนึ่งนะครับผมแนะนำ แล้วก็ Oracle IBM Microsoft เนี่ยเป็น3เป้าหมายหลักๆเมืองไทยมีแค่นี้ อันอื่นไม่ใช่ นะครับ ถ้าเป็นของ Apple ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามัน Marketing อย่างเดียวไงขายของอย่างเดียวไม่มีอะไรให้เรียนรู้มาก ลองดูนะ โอเคผมเชื่อว่าทำได้ แต่ว่าบทถัดไปเนี่ยไอ้โจทย์เนี้ยมันเอาไปแก้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเสร็จถ้าทำไม่เสร็จทำไง copy code ตรงนี้ไปแก้มันจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับเอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมคงต้องไปบทที่3เลย นะครับ เพราะบทหลังๆมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ นะผมขอปิดสไลด์ก่อนนะฮะ PowerPoint ที่ให้ไปเนี่ยมันมี notepad อยู่ข้างล่างนะฮะ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าพิมพ์ notepad พิมพ์ยังไงรู้ไหม ไปสอนที่หนึ่งเด็กๆพิมพ์ notepad ได้เป็น เขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เรียนมาเพิ่งรู้ว่าสไลด์ PowerPoint มี notepad ด้วย ผมก็งงๆเฮ้ยจริงเหรอวะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้เรียน PowerPoint มา ก็เลยไม่รู้คุณรู้ไหมล่ะบางคนก็ไม่รู้แรกๆอ่ะ เอ๊ะ notepad อยู่ไหนนะ view ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรครับ notepad ใช่ไหม คนก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรถ้าไม่รู้เพราะว่าเราไม่เล่นอ่ะ มันมีคำอธิบายข้างล่างนะฮะ แล้วก็มีอย่างนี้นะฮะสไลด์ดูอย่างนี้นะฮะ มันจะมี hidden page อย่างนี้นะฮะ hidden page ที่เป็นกากบาทเงี้ยบางคนรำคาญลบทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้นี่มันคือ notepad นะครับดูสิมาอธิบายอยู่อ่ะ แต่ว่าทำ hidden ไงเวลามันจะได้โชว์บนหน้าจอมันจะได้ไม่โชว์ไง คนลบทิ้งหมดเลยสมัยก่อนผมไม่รู้ผมเกะกะไว้ลบทิ้งหมดเลย ไม่ใช่นะมัน hidden นะเวลา print ต้อง print Notepad กับ hidden page นะฮะทุก vendor นะครับเขาทำอย่างนี้ซ่อนกันไว้แต่ฝึกหัดอยู่ข้างหลังเนี่ย hidden อย่างนั้นเลยเห็นป่ะขาวๆเนี่ย วิวเนี่ย มันคือโจทย์ที่ไม่มีเฉลยนี่ไงนี่คือโจทย์ที่ไม่มีเฉลยที่ให้คุณไฟล์ PDF นั่นคือโจทย์พร้อมเฉลยถ้าคุณอยากจะทดลองเองเนี่ยแนะนำให้เปิดสไลด์แล้วก็เปิดหน้าสุดท้ายมันน่ะนี่แหละนี่คือโจทย์ นี่ไง Practice Overview แต่ให้มองในมุมของ Notepad นะฮะ Notepad เนี่ยจะได้รู้เนี่ยโจทย์มันเดี๋ยวทำอย่างนี้ได้ ไม่รู้ว่าบางคนลบทิ้งหมดเลยเห็นมานั้นว่าปริ้นมาเกลี้ยงหมดเลยลบทิ้งไปแล้ว มันเกะกะ ผิดตัว <laughs> ครับ ฝรั่งงงหมดเลยนะฮะ วันนั้นไปดูใน Facebook เด็กมันถามนี่เลย Notepad คืออะไรปริ้นกันยังไงนะโหศึกษากันใหญ่ ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะ หรือว่าผมลืมบอกว่าอ่ะบทที่3นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราไปเรียนรู้ใน header ของมันก็คือส่วนที่เป็น declare ส่วน declare แล้วก็สร้าง variable หลายๆแบบใช่ไหมครับทีนี้พอลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะมีส่วนที่เราเรียกว่า begin กับ end coding ทั้งหมดที่อยู่ในไส้ตรงกลางระหว่าง begin กับ end เนี่ยเราเรียกว่า executable statement โดย executable statement แบ่งเป็น2ประเภท 1 คำสั่ง SQL ทั่วๆไป ที่เป็น ANSI SQL หรือ SQL เฉพาะทางของ Oracle นะครับ อันที่2ก็คือเป็นคำสั่งรูปที่เป็น PL SQL statement นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ เราไปเปิดดูนะครับ เราเรียกว่า Dynamic SQL อ่ะเอาพูดถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้พอดีผมมีเรื่องอันหนึ่งขึ้นมา เขาก็มาคุยผมฟังเนี่ย เคยได้ยินเรื่อง SQL injection ไหมฮะเคยเล่นป่ะ เราไปหาดูนะ SQL injection นะครับ ก็จะมีเรื่องราวว่าเรามีวิธีการป้องกันหรือว่าทฤษฎีของ SQL injection เนี่ยเป็นยังไงทำยังไง PL SQL injection เป็นยังไงนะฮะก็คือเป็นลักษณะพูดง่ายๆคือการแฮ็กคำสั่ง statement SQL นั่นเอง คือการเข้าไป ส่งโค้ดเข้าไปเจาะทะลุโปรแกรมที่คุณเคยเขียนน่ะแต่เจาะทะลุผ่าน statement น่ะเช่น คุณเขียน statement ไว้ ให้ผมส่งพารามิเตอร์ให้คุณ procedure นะฮะส่งหมายเลขบัตรประชาชน แล้วคุณก็จะโชว์ชื่อนามสกุลของคนคนนั้นออกมาใช่ไหมครับ แต่ผมสามารถส่งค่าบางอย่างเข้าไปให้คุณ แล้วมันโชว์ขึ้นมาทั้งฐานข้อมูลเลย ผมกวาดเกลี้ยงเลย เอาเบอร์บัตรเครดิตก็ได้ กวาดเกลี้ยงเลยออกมาก็ได้ เราไปหาอ่านนะฮะ Oracle ก็มี Oracle SQL Injection นะฮะ สนุกดีลองเล่นดู นะครับ ที่เล่นไม่ใช่ว่าขโมยเขานะ ที่เล่นคือ เรียนรู้ว่าเขาแฮ็กยังไง เราจะป้องกันยังไง นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนตรงนี้นะครับ ก็มีนิยามคำหนึ่งนะครับ เรียกว่า lexical unit เราพูดง่ายๆว่าเป็นส่วนประกอบย่อยๆ อะไรก็ตามที่คุณกดคีย์บอร์ดเข้าไปโค้ดอยู่ในภาษา PL เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ เช่นเรามี identifier ก็พูดง่ายๆมันเป็นชื่อ variable ชื่อตัวแปรที่คุณทำไปเนี่ยตามกฎเกณฑ์การตั้งชื่อเห็นไหมครับ ที่เรียนไปแล้วบทนู้นนะมี delimiter เครื่องหมายอะไรบ้างครับ semicolon อันนี้ใช้ทำอะไรครับ semicolon ปิดท้ายคำสั่งใช่ไหมครับเครื่องหมายคอมมาฮะเดี๋ยวจะเห็นนะครับ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบเยอะแยะเลย literal ก็คือพวกค่าคงที่ต่างๆนะครับคำว่าจอห์นตัวเลข true false วันที่ comment มี 2 แบบ ขีดขีดข้างหน้านะครับ เป็นคอมเมนต์แบบ single line slash ดาวดาว slash เป็นคอมเมนต์แบบ multiple line อันนี้มันเหมือน Java ไหมฮะ มันหลาย ๆ บรรทัดใช่ไหมอันเดียวกัน อย่างนี้ฮะ literal นะฮะ name เท่ากับ Henderson ตรงนี้นะครับ ต้องอย่าลืมนะฮะ ต้องใส่เป็น single quote วันที่เช่นกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย เราไม่ต้องใส่ไอ้1 2 3ตรงนี้นะไม่มีอะไรนะ คือถ้าคุณเขียนโค้ดแล้วมันรู้สึกว่าไม่สวยงาม คุณสามารถคลิกบริเวณโค้ดแล้วคลิกขวาเลือก format statement นะฮะ มันก็จะจัดรูปแบบนะฮะเยื้องซ้ายเยื้องขวาให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย แต่ว่ามันไม่มีผลต่อ coding เนี่ยนะไม่มีผลต่อ coding รูปแบบเท่านั้น คอมเมนต์มีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ขีดขีดตรงนี้ ก็คือขีดขีดแล้วก็เขียนโค้ดเข้าไป อธิบาย หรือขีดขีดหน้าบรรทัดคำสั่ง ก็จะทำให้มันสั่งบรรทัดนั้นเนี่ย กลายเป็นสีเทาจางๆ คือมันจะโดนคอมเมนต์ไป หรือมันเป็นแบบ multiple line ก็คือเป็น slash down แล้วก็ปิดด้วยดาว slash นะฮะอันนี้คือคอมเมนต์สองบรรทัด จะคอมเมนต์โค้ดในตัวก็ได้นะครับ อันนี้ทั่วไป เคยคอมเมนต์ไหมเวลา coding คือเคยคอมเมนต์แล้วชอบไหมคอมเมนต์ไม่ชอบหรือเปล่าฮะหรือว่าจริงๆเป็นส่วนที่ดีนะฮะ ผมเวลาเขียนโปรแกรมส่งลูกค้านะ ผมไม่ชอบคอมเมนต์คือเขียนก็ไม่ทันอยู่แล้ว แล้วเราไม่ชอบขี้เกียจโน้ตเวลาส่งลูกค้าลูกค้าให้มาแก้ ส่งลูกค้าฝรั่งมันบอกว่าต้องการให้คอมเมนต์ทั้งหมด เงินไม่จ่ายเงิน คอมเมนต์ว่าใครเขียนเขียนเมื่อไหร่แก้อะไรจุดประสงค์โปรแกรมบรรทัดนี้ทำอะไรพวกโอ้โห เอาอย่างนั้นด้วย จริงๆแล้วในสัญญามันเขียนอยู่แล้วว่าต้องมี document ในโปรแกรม หมายถึงคอมเมนต์เหรอวะ ใช่ แล้วเขียนมานานๆเป็นพันๆบรรทัดจำไม่ได้ว่าทำอะไร กลับไปคอมเมนต์ยากกว่าโปรแกรมอีกมันคิดทำอะไรไปวะเฮ้ยมันทำอะไรไปเนี่ย เออเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลารับงานนะครับ หรือเขาว่าจ้างเนี่ย ดูดีๆนะฮะทางที่ดีไปหาเครื่องมือที่มันช่วย generate comment ของ source code ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีให้กรอกเรียบร้อยเนี่ยของ Oracle มันก็จะมีเป็น template เรียบร้อยนะว่าคอมเมนต์เราต้องเขียนยังไง นะครับ มี template ด้วย ต้องตาม template ด้วยนะครับ คอมเมนต์ ผมเคยเจอไปแล้วจำไม่ได้นะครับ งงหมดเลย แทบจะต้องเขียนใหม่หรือเปล่าเนี่ย เพราะไม่รู้ว่าตัวเองคือโปรแกรม work แล้วแต่จำไม่ได้ว่าทำอะไร เพราะมันยาวนานไง3 เดือน4 เดือนนะคุณจำได้เหรอ บางอันก็แก้จนงงว่าแก้อะไรแก้จนออกอะ ไม่รู้นะครับ หน้านี้นะครับเขาจะบอกว่า คือหน้านี้ที่ผมเคยสอนหลายรอบผมจะบอกนะมีคนถามผมบอกว่าเสมอว่า เฮ้ย ทำไมบรรทัดนี้จึงเขียนว่า not available in procedural statement เราใช้ decode กับ group function ไม่ได้เหรอใน procedural statement ดูดีนะ ตีความนะ เขาบอกว่าใน procedural statement หรือไอ้คำสั่งของภาษา PL เนี่ย เราสามารถใช้ single row function ได้ single row function เช่น อะไรฮะ งงไปละ อะไรอะ upper ใช่ไหมฟังก์ชันที่แปลงตัวอักษรตัวใหญ่เป็นตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ upper lower อะไร Decode ใช้ไม่ได้เออ decode เนี่ยไม่ได้ใน procedural statement ในคำสั่ง SQL statement ที่ถูกฝังอยู่ในภาษา PL ดูดีนะคนละเรื่องกันนะ คุณผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่า executable statement มี 2 ส่วนคือ SQL กับ PL statement แต่บรรทัดที่เป็น PL statement เนี่ยเราเอา group function กับ decode ไปใช้ไม่ได้ แต่บรรทัดที่เป็น SQL ใช้ได้ จุดนี้แหละ ลูกค้าที่ไปเรียนเนี่ย เวลาอ่านเองเสร็จแล้วก็ตีความเป็นอย่างนั้น เวลาเขียน PL เขาไม่กล้าใช้ฟังก์ชัน sum ไม่กล้าใช้ฟังก์ชัน average ในภาษา PL ซึ่งผมดูแล้วตลกมากเลย เพราะตีความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตีความไม่ผิด มีตัวอย่าง อย่างนี้ฮะ ดูนะ v dash size เท่ากับ length แบบนี้ length เป็นฟังก์ชันแบบ single row function หรือ group function ครับ length หาความยาวของข้อมูล length เป็น single row function บรรทัดนี้ที่เป็นกรอบสีแดงอย่างเงี้ย เราเรียกว่า procedural statement หรือใครจะบอกผมว่าบรรทัดนี้เป็น SQL statement ถ้าเป็น SQL เขียนได้หรือไม่ครับอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เป็น procedural statement เพราะอะไรครับ ดูสิ มีตัวแปร มีเครื่องหมาย colon เท่ากับ มีชื่อตัวแปร แต่มีการเอาฟังก์ชัน length ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ SQL อ่ะมาผสม เห็นไหมครับ single row function คือ range ใช้งานได้ใน procedural statement ได้ไหมบรรทัดนี้คือ procedural ใช่ไหมครับ single row ใช้ได้ แต่ถ้าผมบอกว่า v des size เท่ากับ max วงเล็บ v product description ได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้ เพราะอะไรครับ เราไม่สามารถใช้ group function ในบรรทัดที่เป็น procedural statement ได้ ไม่ได้ แต่ถ้าผมเขียนคำสั่งเป็น select max วงเล็บ salary into ตัวแปรในภาษา PL คำตอบว่าได้ไหมคำตอบคือได้ นั่นคือการใช้ group function เป็นส่วนหนึ่งของคำสั่ง SQL ที่ฝังอยู่ในภาษา PL นั้นต้องตีความนะครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้นะครับมีเวลาไปอ่านโน้ตเพจด้านล่างให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาออกข้อสอบเนี่ยออกข้อนี้เนี่ยก็เรียบร้อย ถ้าตีความผิดโดยอ่านแบบว่าผิวเผินนะก็เรียบร้อยเลย อันล่างเนี่ย month between เป็นอะไรครับ ก็เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่ง เป็น date function ใช้งานได้ไหมครับ ได้ฮะ มันเป็น single row function month between เป็นการหาค่าจำนวนเดือนระหว่างตัวแปรที่ 1 กับตัวแปรที่ 2 ตัวแปร 2 ตัวนี้จะต้องเป็นตัวแปรประเภทอะไรครับ วันที่ เหมือนกับเอาวันที่ 2 อันมาคำนวณว่าห่างกันกี่เดือนนะครับหน้านี้ผมข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันพูดถึงตัวแปร sequence ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวข้างหลังมีเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้ผมใช้พูดถึงการอธิบายของการใช้ฟังก์ชันในรูปแบบของ single row ของ group function ในภาษา PL ใช่ไหมครับ ทีนี้มันยังมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่า data type conversion ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยใช้ to char to date to number to timestamp พวกนี้เราเรียกว่า data type conversion นะครับ มันใช้งานได้นะครับในภาษา PL สองตัวนี้ผมเคยสอนไปแล้วในหนังสือเล่มที่หนึ่งแต่ว่าในห้องนี้ใครไม่เคยเรียนเล่มที่แล้วนะครับ ต้องการเอกสารอาจจะขอจากคนที่เคยเรียนได้นะครับ มีหนังสือ Statement SQL เล่มที่ 1 ใช่ไหมครับ มีไฟล์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเกิดเพื่อนคนไหนไม่เคยเรียนขอได้นะฮะรูปนี้นะ Data Type Conversion 3 ตัวอย่าง บรรทัดที่ 1 2 3เนี่ยทั้ง 3 บรรทัดเนี่ยเป็น procedural statement ทั้งสิ้นโทษนะฮัลโหลครับ ครับผม อ๋อครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอโทษนะพอดีผมประชุมนิดหนึ่งเดี๋ยวผมโทรกลับไปได้ไหมครับแป๊บหนึ่งนะฮะอาจารย์อะไรขอโทษครับอาจารย์เลยนะครับขอโทษครับอาจารย์อะไรนะครับ อาจารย์ศิโรจน์นะครับอีกสักพักหนึ่งผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมโทรไปนะครับครับครับ ครับเลยครับ นะฮะ Date of joining นะครับสามบรรทัดเนี่ย แยกกันเป็น procedural statement ทั้งสิ้น นะฮะบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเวลาคุณเขียนอย่างเงี้ย มันทำงานได้ไหมฮะ บรรทัดที่สองทำงานได้ไหมฮะบรรทัดที่สามทำงานได้หรือเปล่า อ้าว บรรทัดที่หนึ่งทำงานได้ไหมครับ บรรทัดที่หนึ่งทำงานได้นะฮะบรรทัดที่สองทำงานไม่ได้ เพราะอะไรฮะ บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวแปรตรงนี้นะครับมี type วันที่เราจะเริ่มเอาค่าเริ่มต้นให้เขาเนี่ย เป็นวันเดือนปี ซึ่งถ้าเกิดเขียนเป็นวันเดือนปีอย่างเงี้ย standard format ของ Oracle แล้วเนี่ยสามารถ assign เข้ามาในตัวแปรที่เป็นประเภทวันที่ได้โดยอัตโนมัติ แบบที่สองเนี่ย ตัวนี้เป็นวันที่ใช่ไหมครับแต่ว่าข้อมูลที่คุณจะ assign ให้มันเนี่ย initialize เนี่ยคุณดันเขียนเป็นอะไรครับเดือนวันแล้วก็ปีพอ assign เข้าไปปุ๊บ มันจะ error เพราะว่าไม่อยู่ใน format standard ที่ Oracle สามารถ convert แบบ implicit หรืออัตโนมัติให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือแบบที่ 3 แบบที่3เนี่ยเป็นการเอาฟังก์ชันเป็น conversion function ที่เรียกว่า toDate เข้ามาเขียน อยู่ในภาษา PL ใช่ไหมครับทำไงครับ toDate แล้วก็เอาข้อมูลเริ่มต้น February 02 2000 มา แล้วก็บอกว่าให้ convert ให้กลายเป็นอะไรครับ ขอโทษนะครับไม่ใช่ convert เป็นการบอกให้ Oracle รู้ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ย มันเป็นเดือนวันและปี แค่บอกเขาเดี๋ยวเขาทำให้ ไม่ใช่ convert เป็นเดือนวันปีนะบอกเขาว่าที่ Oracle มองเห็นบนหน้าจอเนี่ยเป็นเดือนวันปีครับพี่ไม่ใช่เป็นวันเดือนปี เห็นไหมครับในภาษา PL เนี่ยต้องใช้แบบนี้บ่อยมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคุณจะเริ่มเขียนโปรแกรมบางครั้งเนี่ยคุณต้องมีการรับค่าข้อมูลพวกนี้เข้ามาจากชาวบ้านข้างนอก แล้วเขาส่งเข้ามาให้คุณเนี่ยเขาไม่ส่งเป็นวันเดือนปีหรอกเขาอาจจะส่งเป็นรูปแบบอะไรก็ได้มั่วซั่วมา คุณต้อง convert แต่ว่ายังไงก็ตามหน้านี้จะสรุปเป้าหมายให้ชัดเจนก็คือสามารถใช้ Data Type Conversion อยู่ใน procedural statement ได้ to date to char to number ใช่ไหมครับ to integer มากมายนะครับ to time stamp ตรงนี้ถ้าเกิดเขาให้เป็น เดือน วันปี แล้วให้ชั่วโมงนาทีวินาทีมาด้วยนะครับ เราต้อง convert format ตรงนี้ต้องไปอ่านดูนะครับ ต้องรู้ format ของเวลาด้วย เช่น สมัยก่อนเคยเขียนโปรแกรมที่มาจัดโอลิมปิกเอ้ยไม่ใช่เอเชียนเกมเมืองไทยอะฮะ เขาให้เราตอนนั้นผมเขียนโปรแกรมกันหลักเพื่อนนะฮะบันทึกข้อมูลโดยภาษา PL วิ่งแข่งอ่ะเขาวิ่งแข่งแล้วเขาส่งเวลามาจากใช้นาฬิกาจับเวลาแล้ว record เป็นไฟล์ แล้วก็ส่งมาให้เรา มันส่งมาเป็นวันเดือนปี ชั่วโมงนาทีวินาที แล้วมันก็ส่งมาเป็น millisecond ด้วยเพราะเวลาวิ่งแข่งมันต้องบันทึก เวลาเข้าพร้อมๆกันใช่ไหมครับแค่วินาทีนี้ตัดไม่ได้ ก็ต้องมา convert แบบนี้แล้วก็ใส่ format เข้าไปนะแต่ใส่ค่า นะครับ nested block เวลาเขียนภาษา PL เนี่ยเป็นโครงสร้างแบบซ้อนๆกันได้เราเรียกว่า nested block หรือว่า nested program อย่างนี้เรียกว่า nested ทำไมถึงเป็น nested ครับ มันสองชั้นใช่ไหม เขียนโปรแกรมภาษาอะไรก็มี nested ทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าประเด็นของพวกโปรแกรม nested ก็คือว่าเวลามันมีชื่อตัวแปรซ้ำๆกัน เช่น declare ตรงนี้มีตัวแปร A ใต้นี้ก็มีตัวแปร A มันต้องมีการ reconfig คือมันจะ conflict กันว่า A ตัวนี้เป็น A ของบล็อกเล็กข้างในหรือบล็อกข้างนอก ถ้าเป็นภาษา Java รู้สึกว่าตั้งชื่อตัวแปรซ้ำกันมันจะไม่ยอมใช่ไหมฮะ มันจะเช็คให้ ใช้